โจอี้หวน
นี่หยันหยันอย่าทำแบบนี้เลย เลิกกันแล้วก็ให้มันแล้วกันไป เขาเป็นแค่ผู้ชายเลวๆที่คิดจะทิ้งเธอตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ปล่อยนะ นายหมายความว่ายังไง ถ้าไม่ใช่เพราะนายโผล่มา เขาก็คงจะไม่โกรธแล้วเดินหนีไปหรอก
เออ เธอเคยคิดบ้างไหมว่าโจอี้เหวินอาจจะไม่ได้ชอบเธอเลยจริงๆ ถ้าเขาชอบเธอจริงๆก็คงจะไม่
ฉางห่าว นายคิดว่าถ้าฉันกับโจอี้หวันเลิกกันแล้ว ฉันจะไปคบกับนายงั้นหรอ
เอออย่า อย่าร้องไห้สิ ฉันไม่พูดแล้วก็ได้ ไม่พูดแล้วนะ ได้โปรด
ฉางห่าว ฉันขอร้องล่ะ เลิกตามตอแยฉันได้แล้ว
นี่ หน่อยโถไว้ให้ตายเถอะ ฉันนี่มันบ้าสิดี
ฉันรู้ว่านายหึงฉางห่าวอยู่ แต่นายก็ยังไปพัวพันกับซูฉิงไม่เลิก ฉันโทรหานายเป็นสิบสิบสาย ทำไมถึงไม่รับสายฉันเลย นายต้องใช้เวลาสงบสติอารมณ์นานแค่ไหนกัน เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาสงบสติอารมณ์กันหน่อยแล้วกัน แต่ฉันจะรอนะ คิดอะไรอยู่นะทะเลาะกับโจอี้หวันอีกแล้วหรอ ไม่มีอะไรหรอก แค่เขาหึงฉางห่าว ตอนนี้เลยไม่คุยกับฉันน่าหลินหลิน เธอช่วยส่งข้อความไปถามเขาหน่อยได้ไหม ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ไม่ล่ะ มันไม่สนุก ยายหลินหลินใจร้าย แค่นี้ก็ไม่ช่วยกัน เราไม่ใช่พี่น้องที่ดีแล้วใช่ไหม ถ้าหากว่าเธอคิดถึงเขาขนาดนั้น แล้วทำไมไม่ไปหาเขาเองเลยล่ะ ไม่ ถ้าเขาไม่ยอมทักฉันมาก่อน ฉันก็จะไม่ทักเขาเหมือนกัน ดูสิว่าเขาจะทนได้นานแค่ไหน พวกผู้ชายน่ะ เชื่อใจไม่ได้เลย พี่น้องนี่แหละดีที่สุดแล้ว หลินหลินคืนนี้ไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตกับฉันไหม ฉันไม่มีเวลาจะต้องเล่นเน็ต เฮ้อร้านเน็ตมันมีอะไรสนุกนักหนากัน ยังไงก็สนุกกว่าที่เธอเอาแต่นั่งคิดถึงผู้ชายทุกวันนั้นแหละ
สวนหลอน ฮึ่มคืนนี้ใครจะโดนรังแกกันนะ
ระวังไว้เถอะเกมนี้ฉันเก่งมาก
จริงงั้นเหรอ งั้นก็อย่ามาหาว่าฉันไม่เกรงใจนะ บอกเลยว่ามือของฉันไวติดจรวด พ่ายแพ้ รู้หรือยังล่ะว่าใครจะโดนรังแก
ทำไมนายเล่นเกมได้เก่งขนาดนั้น
ในเมื่อเป็นแบบนี้เราคงต้องทำตามสัญญาแล้วใช่ไหม
สัญญาอะไรกัน อืม
เช้าวันต่อมา บิตคอยไม่ทำให้ฉันผิดหวังจริงๆ แค่หนึ่งอาทิตย์ก็ขึ้นไปหกล้านกว่าแล้ว ผลงานนิยายก็ไม่เลว ตอนนี้ค่าต้นฉบับก็สะสมได้หลายแล้ว อีกไม่นานหาเงินได้หลายสิบล้านก็คงจะไม่ใช่ปัญหา ฮัลโหล ผู้จัดการเจ้า มีอะไรงั้นเหรอครับ น้องชาย มีเรื่องเล็กน้อยที่อยากให้นายช่วยหน่อย พรุ่งนี้ศูนย์การประชุมและแสดงสินค้าต้องการพนักงานต้อนรับหญิงหกคน และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยยี่สิบคน เรื่องงานพาร์ทไทม์นะไปหาหลิวซั่วได้โดยตรงเลย ไม่ต้องโทรหาฉันเป็นพิเศษหรอก เฮ้ยน้องชายที่พี่มาหานายครั้งนี้จริงๆแล้วมีเรื่องอื่นอีกนะ เจ้านายของพี่อยากจะชวนนายไปกินข้าวถึงตอนนั้นนายต้องมาได้นะ งั้นก็ได้ครับพี่เจ้าถึงตอนนั้นผมจะไปกับพวกเขาด้วยตัวเอง วันต่อมาณหน้าศูนย์การประชุมและแสดงสินค้า สาวสวยขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อหน่อยได้ไหมครับ
ไม่สะดวกนะ
รุ่นพี่มากันเร็วจัง หืม
ขอบใจนะ นายช่วยพวกเราหางานพาร์ทไทม์วันละสี่ร้อยหยวนได้จริงๆด้วย
ไม่ลำบากเลยเข้าไปเตรียมตัวเถอะครับ
นี่คือนักศึกษาชายคนนั้นที่เธอบอกบ่อยๆใช่ไหม หล่อจริงๆเลย อีหวัน นายช่วยดูหน่อยสิว่าขนตาฉันหลุดหรือเปล่า
หืม เหมือนมันจะหลุดจริงๆด้วยเดี๋ยวผมช่วยหยิบออกให้
โธ่เถียนเถียน นี่เธอพาพวกเรามาเป็นกอขอคอสินะ อย่าพูดแหลวไหล โจอี้หวันเขามีแฟนแล้วนะ
หลิวซัวพวกนายมาแล้วสินะ พวกนายทุกคนทักทายพี่โจเร็ว สวัสดีครับพี่โจ สวัสดีครับพี่โจ เออหือ ชืบ เฮ้ นี่พวก ทำตัวเงียบๆหน่อยสิ พวกเราทำบริษัทจัดหางานอย่างสุจริต ไม่ได้มาถ่ายหนังแก๊งอันธพาลคราวหน้าอย่าจัดฉากใหญ่โตแบบนี้อีกนะ ฮ่าฮ่าพี่โจครับ ผมจะบอกพี่ว่ากลุ่มสู้ห้วยของพวกเราตอนนี้ มีสมาชิกมากกว่า สองร้อย คนแล้วนะครับ แถมผมยังจดทะเบียนบริษัทจัดหางานเรียบร้อยแล้วด้วย พวกนี้คือแกนนำกลุ่มสู้ห้วยของพวกเราทั้งนั้นเลย พวกเขาชื่นชมพี่มากเป็นพิเศษเลยล่ะครับ ผมก็เลยพาพวกเขามาเปิดหูเปิดตาหน่อย
ว้าว เถียนเถียน รุ่นน้องของเธอคนนี้นี่ เป็นคนใหญ่คนโตอะไรกันเนี่ย เออ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันสิ แต่เขาดูจะเก่งมากๆจริงๆ
ดูเหมือนว่าคนพวกนี้จะนับถือชายหนุ่มคนนั้นมาก เขาชื่อโจอี้เหวินเป็นประธานสหพันธ์นักศึกษาเมืองมหาวิทยาลัยเซียนหลินมีความสามารถมาก อืม อีกเดี๋ยวก็เอาอังเปาให้เพื่อนตัวน้อยคนนี้ด้วย แล้วบอกเขาว่าถ้างานนิทรรศการครั้งนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดี ฉันก็ยังมีรางวัลอื่นให้อีก ได้ครับผู้จัดการว่าน ผู้จัดการโจมาเช้าจังเลยนะครับ แต่ไม่ใช่หกคนงั้นหรอครับ ทำไมถึงมีแค่สองคนล่ะ
ที่เหลืออีกสองสามคนกำลังจะมาถึงแล้วครับ
โอเค งานแสดงสินค้าจะเริ่มเก้าโมงบ่ายสามก็เสร็จงานแล้วครับ ผู้จัดการโจเหนื่อยหน่อยนะครับ จางหลันพาพวกสาวๆไปแต่งหน้าก่อนเถอะ
พวกเธอไปแต่งหน้ากับพี่หลันก่อนนะ มีอะไรโทรหาฉันได้เลย อืม งั้นฉันไปก่อนนะ
พี่โจ ถ้าพวกเราไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นเลยสักแดง บริษัทก็คงไปต่อไม่ได้นะ พี่ว่าพวกเราควรจะหักส่วนแบ่งบ้างไหม
วิธีหาเงินมีเยอะแยะ อย่าคิดจะหักเงินจากนักศึกษาเลย พอคุยกันรอบนี้เสร็จแล้ว นายไปหาเจ้าจิน ให้เขาออกเงินก็ได้ แล้วก็เด็กสาวพวกนั้นฉันเป็นคนพามานะ พวกนายช่วยจับตาดูเป็นพิเศษหน่อย ในงานแสดงคนเยอะ อย่าให้ใครมารังแกพวกเธอได้
ได้ครับพี่โจ น้องชาย นายไปเข้าตาผู้จัดการว่านเขาแล้วสิ เขาบอกว่าพองานแสดงจบลงด้วยดี เขาจะให้อังเปาใหญ่กับนายด้วย มา มาลองชิมชาตัวนี้ดูสิ ข้างนอกขายตั้ง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด หยวนต่อซองเลยนะ
งั้นช่วยขอบคุณผู้จัดการวอนแทนผมด้วยนะครับ อืม รสชาติของมันสู้ชาดำวาฮาฮาไม่ได้เลยสักนิดหนึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าดูสิ แฟนเธอยังยิ้มเลย พวกเธอคุยกันไปก่อนเนาะ เดี๋ยวฉันไปดูที่อื่นบ้าง เป็นยังไงบ้าง เหนื่อยไหม
อืม ก็ดีนะ มันไม่ได้เหนื่อยหรอก แค่เสื้อผ้ามันเล็กเกินไป ไม่มีไซส์ของฉันเลย
ก็รุ่นพี่นั่นแหละที่มีมากเกินไป
เราจะทำยังไงล่ะ ก็ไม่ใช่ว่าฉันจะอยากให้มันใหญ่ขนาดนี้ซะหน่อย
ชานี้ราคาซองละ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด หยวน ดื่มเพิ่มอีกแก้วก็กำไรแล้ว
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะผู้จัดการโจ ชาห่อนี้ราคา สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด เลยนะคะ ฉันแอบเอามาให้เลยนะ
เออ รุ่นพี่ นี่มันขโมยของที่ดูแลอยู่ชัดๆเลย
ถ้าอย่างนั้นผู้จัดการโจจะลงโทษหนูยังไงล่ะคะ
คุณช่วยเล่าประวัติชานี้ให้เราฟังหน่อยได้ไหม
เฮ้ค่ะ คนต่างชาติงั้นหรอ เออเออนะนี่ นี่คือชามะมันดีมากเลย ช่วยด้วย ประวัติจะพูดยังไงที่มาล่ะ แย่แล้วแย่แล้ว คราวนี้เสียหน้าหนักแน่
เฮลโล สวัสดีครับ ให้ผมแนะนำสั้นๆนะ ประวัติของชานี้สามารถสืบย้อนกลับไปได้ถึง
เออเอ๋นะนี่เขา เขาพูดภาษาอังกฤษได้งั้นหรอ
อ๋อ ฉันชอบชาชนิดนี้จัง ขอบคุณ ขอบคุณที่มาอุดหนุน หวังว่าคุณจะชอบ
ว้าว เถียนเถียนเห็นไหม เขาไม่ตื่นตระหนกเวลาคับขัน แถมยังพูดคล่องอีก รุ่นน้องคนนี้มีแววเป็นชนชั้นนำทางธุรกิจชัดๆ ทำเอาฉันใจสั่นเลย ใช่เลย ต้องขอบคุณที่มีเขาอยู่ ไม่อย่างนั้น ฉันคงจะทำพังไปแล้ว
ฉันยังมีธุระนิดหน่อย เดี๋ยวจะให้คนเอาชานมกับขนมมาให้ พวกพี่กินรองท้องไปก่อนนะครับ
ช่างใส่ใจอะไรขนาดนี้ พวกเรากำลังต้องการเติมพลังเลย เน่ เถียนเถียน รุ่นน้องดีๆแบบนี้ เธอไม่สนใจจริงๆหรอ ถ้าเธอไม่รีบคว้าเอาไว้ ฉันจะไม่เกรงใจแล้วนะ เฮ้ อย่ามาแกล้งกันเลยนะ เขามีเจ้าของแล้วนะรู้หรือเปล่า หืม มีแฟนแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจะแต่งงานกันแล้วซะหน่อย พวกยายเด็กน้อยพวกนั้นน่ะ จะไปรู้เรื่องเท่าพวกเราได้ยังไง เอ๋พูดแบบนี้ก็จริงด้วยสิ
หนีฮาวผองยุ เขาอยากซื้อชาถามหน่อยว่าซื้อได้ที่ไหน สวัสดีครับ เชิญตามผมมาเลย ชานมกับพลาสเตอร์เตรียมพร้อมแล้ว เอาไปส่งให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมไปหาเจ้าจิน เพื่อรับค่าอาหารด้วยนะ เข้าใจแล้วพี่โจ โอ้แล้วนายรู้หรือเปล่าว่าที่นี่มีอะไรอร่อยอร่อยมั่ง ต้องลองซุปเส้นหมี่เลือดเป็ดเป็นอาหารพื้นเมืองของที่นี่มันอร่อยมาก โอ้งั้นเขาต้องลองให้ได้เลย ชาขาวตัวนี้ขายยังไงครับ
สามพันต่อหนึ่งกล่องค่ะ
คุณรู้ไหมว่าเธอบอกว่าราคาเท่าไหร่ เธอบอกว่าราคาสามพัน โอเคโอเคเขาเอาสิบอัน เอาสิบกล่องมอบให้เพื่อนที่ดีจากต่างชาติคนนี้
ฮะสิบกล่องหรอ พ่อหนุ่มเอ๋ยเธอเป็นเหมือนดวงดาวนำโชคของฉันจริงๆบอกเขาว่าฉันจะแถมชุดน้ำชาให้อีกหนึ่งชุดซองอ่างเปาเล็กๆนี่เธอรับเอาไว้เถอะนะถือว่าเป็นการรับโชค
ไม่ต้องเกรงใจครับแต่ก็ขอบคุณพี่สาวมากนะครับ ช่วงบ่าย
ฮ่า ในที่สุดก็จบสักทีดีนะที่โจอี้หวันเอาพลาสเตอร์มาให้ไม่งั้นเท้าของฉันคงจะพังไปแล้วถ้าเขาเป็นแฟนฉันก็คงจะดีนะเถียนเถียนเธอไม่ว่าอะไรใช่ไหมถ้าฉันจะแย่งเขาจากเธอนะ หา นี่เธอเอาจริงงั้นหรอฉันก็บอกแล้วไงว่าเขามีแฟนแล้วไม่ว่าจะคิดยังไงเขาก็เป็นของอีกฝ่ายอยู่ดีแล้วมันต้องขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเขาสิไม่ใช่หรอ
พี่สะใภ้เห็นพี่ชายของผมไหม
ทางนู้น
ขอบคุณพี่สะใภ้
แหมเถียนเถียนยังจะมาบอกว่าเขามีแฟนแล้วที่แท้ก็แกล้งทำอย่างเปิดเผยแต่ก็แอบทำอีกอย่างอยู่เบื้องหลังนี้นา ฮ่าฮ่าเข้าใจผิดกันหมดเลยเข้าใจผิดกันทั้งนั้นฮ่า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 
พี่สาวทุกคนวันนี้ทุกคนเหนื่อยกันมามากแล้ว ขอบคุณที่ทำงานหนักนะครับพี่สาวครับเงินค่าจ้างทั้งหมดอยู่ที่นี่แล้วคนละสี่ร้อยสามสิบหยวนอีกสามสิบคือค่าอาหารที่พี่เจ้าให้มา
ขอบคุณค่ะพี่เจ้า
ฮ่าฮ่าไม่ต้องขอบใจไม่ต้องขอบใจโอกาสร่วมงานยังมีอีกเยอะเลย โอ้ใช่คืนนี้ผู้จัดการวานจัดงานเลี้ยงน้องชายจะมาให้เกียรติร่วมงานไหม
หา งานเลี้ยงหรอพาฉันไปด้วยได้ไหมฉันอยากไปหาประสบการณ์
ได้สิพอดีเลยที่จะพาเธอไปรู้จักคนเยอะๆ
ฉันค่ะ พิธีรีตองขนาดนี้มันยิ่งใหญ่เกินไปละมั้ง
คนมากันครบแล้ว ถ้างั้นก็เชิญนั่งได้เลยเซียวโจเธอมานั่งข้างฉันนี้ ว่านเทา รองประธานสมาคมนักธุรกิจจ้อเจียง
ผู้จัดการวานเสี่ยวโจคนนี้ล่ะ มีวิสัยทัศน์เฉียบคม ช่วยฉันเจรจาธุรกิจใหญ่สำเร็จ เป็นหนุ่มน้อยมากความสามารถจริงๆ
กิจกรรมครั้งนี้ที่ประสบความสำเร็จอย่างราบรื่นแยกออกจากแรงสนับสนุนอันแข็งแกร่งของผู้จัดการเขาไม่ได้และก็ขาดพลังสร้างสรรค์และความคิดของจากคนหนุ่มสาวอย่างเสี่ยวโจไม่ได้เช่นกัน ผู้จัดการวอนชมเกินไปแล้วครับผมก็แค่ทำตามหน้าที่หลักๆแล้วก็เพราะท่านเป็นผู้นำที่ดีและคนรุ่นใหม่อย่างเพื่อนตัวน้อยโจก็มีศักยภาพมากครับ เอาถมตัวมากเกินไปแล้วแต่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะเสี่ยวโจนะเป็นคนมีความสามารถถ้าคุณไม่เห็นคุณค่าแล้วแล้วก็ผมจะขอคว้าตัวเขาไปเองนะ ครับครับครับแน่นอนครับเราจะทุ่มเทดูแลเป็นพิเศษแน่นอน
คุณวอนชมผมเกินไปแล้วครับผมยังเป็นเพียงแค่นักศึกษายังมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้อีกมากครับ
ฮ่าฮ่าฮ่ายังคงเป็นนักศึกษางั้นเหรอไม่ธรรมดาเลยถ้าอย่างนั้นฉันก็ยิ่งต้องรีบจองตัวไว้ก่อนแล้วสิฮ่าฮ่าฮ่า
ท่ามกลางเสียงพูดคุยและหัวเราะงานเลี้ยงก็ใกล้จะสิ้นสุดลง
เสี่ยวเก๋ามานี่สิมาดื่มเป็นเพื่อนพวกเราหน่อย นั่นสิอย่าทำเป็นไม่สนใจเลยนะมาเป็นเพื่อนกันเถอะ
ฉฉัน เอ๋
ผู้จัดการหลิวผู้จัดการหวังพี่สาวคนนี้เธอคออ่อนแก้วนี้ผมขอชนกับพวกคุณแทนเธอขอบคุณนะครับ ได้ถ้าอย่างนั้นก็ให้เกียรติผู้จัดการโจเขาหน่อย
ฉันยังไม่เมานะยังดื่มได้อีก
เอาละเอาละ รู้ว่าพี่เก่งแต่พวกเราควรจะกลับกันได้แล้ว เฮ้ย
จริงๆแล้วฉันคอแข็งนะไม่ต้องมาคอยช่วยรับแก้วแทนฉันขนาดนั้นก็ได้
อ๋องั้นเหรอถ้างั้นพอเธอรับดื่มแก้วของเขาแล้วคนอื่นมาชนแก้วเธอก็จะดื่มต่อด้วยงั้นสิ พอพี่ได้ดื่มแก้วแรกไปแล้วก็จะมีแก้วที่สองแก้วที่สามตามมา เธอไม่รู้เหรอว่าพวกนั้นคิดอะไรอยู่พวกเขาสนุกที่จะเห็นผู้หญิงเมาและทำตัวน่าอาย
ฮะ ฉันโตมากกว่านายนะทำไมถึงยังมองฉันเป็นเด็กอยู่ได้
ในสถานการณ์แบบนั้นเธอทำตัวไม่ต่างอะไรกับเด็กเลยนะ
อีกสักพักมีเวลาว่างไหม เพื่อเป็นการขอบคุณ ฉันอยากชวนนายไปกินหอยหวานที่ถนนอาหารหน้า ห้ามปฏิเสธเด็ดขาด
<coughs> ใหญ่จริงๆอะมาพูดแบบนี้แล้วจะไปมีทางปฏิเสธได้ยังไง ถ้ามีโอกาสทำงานพาร์ทไทม์อีก ฉันจะเรียกพวกพี่นะ พวกเราจะได้สร้างความร่วมมือระยะยาวกัน
โจอี้เหวินพวกเราคุยเรื่องงานน้อยลงหน่อยได้ไหม
ไม่คุยเรื่องงานแล้วจะคุยเรื่องอะไรล่ะ คุยเรื่องความรักเหรอ
ได้สิ นายกล้าไหมล่ะ คุณป้าคะ ขอหอยกาบสองที่เหมือนเดิมค่ะ เสี่ยวเถา นี่เพิ่งกลับมาจากเดทกับแฟนหรอ พวกเธอสองคนดูเหมาะสมกันจริงๆ กิ่งทองใบหยกชัดๆเลย หลินหลิน โจอี้เหวินวันนี้ทั้งวันก็ไม่มาหาฉันเลย เขาพารุ่นพี่เถ่าเถียนกับคนอื่นๆไปทำงานพาร์ทไทม์ที่งานแสดงสินค้าน่ะ ในกลุ่มไม่ใช่ว่ามีประกาศอยู่หรอ อ๋อฉันไม่ได้สังเกตเลย ป้าคะ ขอหอยกาบสองที่ค่ะ หืม คนนั้น คนที่อยู่กับพี่เถ่าเถียนและสนิทกันขนาดนั้นนี่ ดะเดี๋ยวนะ นั้นมันโจอี้หวันหรอ ฮะหยันหยานหรอ บังเอิญจัง อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ ฉันเพิ่งไปงานเลี้ยงกับโจอี้หวันมา เขาช่วยฉันดื่มไปเยอะเลย เลยพาเขามากินอะไรเผ็ดๆให้ส่างเมาหน่อย โจอี้หวันหรอ เรียกสนิทสนมขนาดนี้ พวกเขาไปสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย รุ่นพี่ งานพิเศษยังราบรื่นดีอยู่ไหม อืม ราบรื่นสุดๆเลยล่ะ ตามน้องชายคนนี้ไป นอกจากจะได้เงินพิเศษแล้วยังได้ความรู้ตั้งเยอะเลย เขาหรอ เขามีความสามารถมากขนาดนั้นเลยหรอ แน่นอนสิ ภาษาอังกฤษเขาคล่องเปลาะเลย แถมยังเป็นกันเองกับพวกพี่ๆอย่างเราอีก ทั้งชานมทั้งพลาสเตอร์ยา เตรียมพร้อมไว้ให้ตลอดเลย หยานหยานพวกเราน่ะ อิจฉาเธอจะแย่อยู่แล้ว ทำไมไม่เห็นเขาเอาใจใส่แฟนขนาดนี้มาก่อนเลยล่ะ เฮ้อไม่จริงนะ โจอี้หวันนายไม่ได้ทำดีกับหยานหยานหรอ
พูดเหลวไหลอีกแล้ว คราวก่อนใครกันที่ซื้อลิปสติกให้เธอทั้งเซ็ต แล้วเธอก็ยังบ่นนั่นบ่นนี่อยู่ได้
ฮึม ฉันไม่ได้อยากได้เครื่องสำอางของนายสักหน่อย นายไม่คุยกับฉันมาสามวันแล้ว ทำไมไม่พูดล่ะ
นี่ช่วงนี้ยุ่งนิดหน่อย อีกอย่างเธอก็ไม่มาหาฉันเองนี่นะ
นายเป็นแฟนฉันนะ ทำไมทุกครั้งฉันต้องเป็นฝ่ายเริ่มก่อนตลอดเลย
ก็ฉันเห็นเธอเงียบไปเลย คิดว่าเธอเบื่อแล้ว เธอเปลี่ยนแม้กระทั่งรูปโปรไฟล์คู่เลยนะ
ใครเบื่อกันล่ะ ถ้าถามลินหลินดูสิ ฉันอยู่ในหอพักจ้องรูปโปรไฟล์ของเราจนเหม่อลอยไปกี่ครั้งแล้ว ส่วนนายก็ดีดีทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เอาล่ะ พวกเธอสองคนเลิกทะเลาะกันเหมือนเด็กประถมได้แล้ว ไม่ใช่ว่าจะกินหอยกาบกันหรอ วันนี้ฉันเลี้ยงเอง
หืม หืม
โจอี้หวันยอดเยี่ยมกว่าที่คิดซะอีก ตัดสินใจแล้วต้องรีบคว้าเขาไว้ อย่าให้คนอื่นมาฉวยโอกาสไปเด็ดขาด รุ่นพี่ก็มาด้วยกันสิ คนเยอะจะได้ครึกครื้นหน่อย อ่ะ ได้เลย ทำไมรู้สึกแปลกจัง ทำไมฉันถึงได้ไม่รู้สึกว่าหยันหยันเป็นคู่แข่งเลยล่ะ แต่กลับรู้สึกว่าลู่หลินดูอันตรายกว่าซะอีก หอยกาบผัดเผ็ดมาแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ นี่ถือเป็นมื้อคืนดีของเราได้ไหมนะ
เอ๋ การสัมผัสเมื่อกี้เป็นเพราะที่แคบเกินไปหรือว่าจงใจกันนะ
สามี ฉันอยากกินอันที่ใหญ่ที่สุด คีบให้ฉันหน่อยสิ
ได้สิ เดี๋ยวช่วยคีบให้ เหอ
ฮึ ทางทางที่รู้สึกตัวแท้ๆแต่กลับแกล้งทำเป็นนิ่งเฉยได้ดีเลยนะ ขอโทษทีนะ ฉันขอหยิบทิชชู่หน่อย
เออ มื้ออาหารนี้เป็นบททดสอบขั้นสุดยอดของสมาธิและความตั้งใจเลยทีเดียว
รสชาตินี้ดีมากจริงๆเลยนะ สามีเองก็ลองชิมดูสิ
จริงเหรอ ฉันขอชิมหน่อย อืม ไม่เลวเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า อืม เออ
หืม
น่าสนใจ
ฉันไปส่งพวกเธอที่หอพักนะ
ไม่ต้องหรอก ฉันมีเรื่องต้องทำนิดหน่อย ไปสนุกกับโลกของคนสองคนให้เต็มที่เถอะ หลินหลิน เธอน่ารักจริงๆ งั้นพวกเราไปก่อนนะ ส่วนฉันก็ไม่ต้องมาส่งฉันหรอก นายก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วไปอยู่กับแฟนดีๆเถอะ ถ้ามีงานพิเศษคราวหน้าก็อย่าลืมเรียกฉันนะ
ได้เลยไม่มีปัญหาครับ ท่านหล่อเหาะฟ้า หยอนหยอนเล่นเกมกันไหมฉันแบกเอง กินผักชีหนักมาก ฉันโจอี้เหวินเธอกำลังอาบน้ำอยู่ หอดึกป่านนี้แล้วหยอนหยอนอยู่ที่บ้านนายเหรอ
คุยกับใครอยู่หรอ
ช้างฮาวชวนพวกเราเล่นเกมเขารับตำแหน่งป่าส่วนเราไปเล่นล่างคู่กันงั้นฉันเล่น carry เธอเล่น support ไหม หืม
ในเวลาแบบนี้ทำไมยังไปสนใจเรื่องนั้นอีก
คู่เล่นล่างทำอะไรอยู่เนี่ยกำลังอยู่ในบ่อน้ำพุหรือไง เฮ้ยคู่เล่นล่างสองคนมันไปแล้วโว้ย พ่ายแพ้ เฮ้อฉันนี่มันหาเรื่องให้ตัวเองโดนเมินชัดๆแบกเหรอไปแบกแม่แกสิไม่มีใครต้องการแกหรอกฉางเฮา
สามี จออี้หวัน นายก็ต้องจำไว้ว่าณวินาทีนี้ฉันได้มอบตัวและหัวใจให้นายจริงๆ